ตายายเอ้ยขอมีหน่อยตายายเอ้ย
เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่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 ง
บ่ได้บ่กดพี่น้องเอ้ยตายายเอ้ยมาขอมิ่งกินเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่พ่อใหญ่เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฮ็ดหยัง
มันออกไหนวะ มันเขี้ยวออกไหนวะ
ยกเงินเดือนนี้ออกได้นะ
แม่นบ่
เออยกออกเลยนี่คนละอันนี่
โอ้ยเดี๋ยวเอาสู่ไก่หลายกว่ามาตอดหรอก มันบ่คืองามใหม่น้องใหม่ลูกดู
แม่น คนมีของ
ถ้าเอาดึงออกก็ดีไหนวะขาดเลย
ขาดเนี่ย ขาดเนี่ย
นี่เดี๋ยววะ
นี่เดี๋ยวปั่น ยกเลยแล้ว แก้เอาไง ยกเลยแก้เอา
โอ้ย หรือว่าเอาล่างก่อน
ล่างก่อนก็ได้
เอ้ยขอเถอะเอ้ย ขอลูกขอไปกินก็แต่เอ้ย ส่วนลูกเด้อ ลูกขอไปกินที่หรอแต่ เอ็ก ของนี่งามเลยของ
อันนั้นห้างเพิงห้างอันนี้มันห้างอ่อนมัน
เอ็กเอาถุงมาเด้อ
โอ้ยพี่น้องนะคนแท้ของแท้เด้น่ะ อันนั้นห้างลูกมัน
ไอ้เอ้ยมากดอะไรมาขอกินเนี่ย คนไหนมากด
อันนั้นบ่เอาไปเนี่ยน่ะเอาอยู่บ่เอาแต่น้ำมัน จะคอที่หลัง นี่ครับเบิ่งหัวน้ำมันพี่น้องเออหัวน้ำนี่หัวน้ำนี่อยู่เทิงนี่นะ นี่หัวน้ำมันเทิงนี่
เอ็ก หามดูหามดู หามนี่ <laughs> หามเอาหน่อยไหมเอามาฟังใส่เอ๊ะนั่นนะ ขอ ขวดมาเลย
เอาเดี๋ยวจับไปให้ โอ้ห้างใหญ่เด้หัวใหญ่อยู่เด้หัวใหญ่ครับพี่น้องคนน่ะ ที่มีน้ำบ่ยามนี่
เจ้าว่าไม่นำมาบอก
มี
แต่เออวันนี้มากดลูกไว้แต่เอ้ย ลูกก็หากินหาอยู่หากิน ไปซะไปซะ ไปอยู่หมู่อื่นซะเด้อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวขายเหรียญเราเด้อตายายเอ้ย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวขายเหรียญเราตายายเอ้ย
โอ้โห ไปไปไปเออโอ้มันเป็นมิตรกันจ้ะนี่
ตรวจแล้วแม่นึง
เขาจะสูบได้ไหมอีก พี่น้องเบิ่งหัวหน้ามันบัน คัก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  พ่อใหญ่ละพาเฮ็ดหยังบ่
ไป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 มากดกันเถอะ
เจียใส่ถุงเลยนะ
แกงได้หรอปอง
ว่ามีมีดเนาะมาแสะแสะเอา บีรถบ่ได้บ่ นี่แหละน้ำหวานมัน
เอายำมาเด้อชิมเด้อ
เดี๋ยวชิมมาได้เดี๋ยว เขาว่าเอาอย่าให้ซิมพอ อันนี้ไกลๆซะก่อน
เดี๋ยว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 
โอ้เบิ่งน้ำพี่น้องน้ำ ของแท้มื้อนี้ของแท้
ไปปั้นเอาแบบนี้
ปั้นเอาน้ำมันแล้ว
เขาจ้ำด้วยแล้วใส่ถ้วยแล้ว โอ้ยย่อยขึ้นเบิด
ถือไป
มันอยู่หม่องเอายากเด้เนาะ
บ่ขันมันงามไหมจำนี่
หักเนี่ยแลนแล้วงามไหม
เดี๋ยวมีอะไร เดี๋ยวมีอะไรออกก่อน
โอ้ของแท้ของแท้ ที่บ่ได้เลียเลียดมันบ่
เดี๋ยวจะ
คนหมานมาเฮ็ดงานก็ได้เพิงพี่น้องได้มิม นี่เราเอิ้นคนหมาน
โอ้เอ๊ะ อันนี้
นี่เดี๋ยวของหวานคักๆเลย
ใส่นนเหล่าเขาเด้ออีกเลย
เขาเยอะเลยนะจำเลยเรียง
ปั่นดี
เออ ถ่ายคลิป ยางมันไม่ไหวนะโอ้
โอ้ย
เบิดแล้วผลหัวมันอยู่ผลไป
ชิมไหมเจ้า
เดี๋ยว ปากปูแล้ว
ปากปากปู
โอ้มันออกยากขึ้นมาเนาะ
แม่น
ถ้างามไหมเนี่ยแจ่มแล้วนี่
แม่มันกินไปหลายแล้วนี่ มันดูด
มันลุ้ม
ดูดกลับ
เบิดแล้ว
อันซุ่มอยู่หันห่างๆบ่ห่างแยง
อันนั้นเป็นห้างเป็นพวกลูกอ่อนมัน เกสรที่อยู่ล่างสุด
เบิดแล้วปอง
เบิดล่ะนี่ได้นะ
เนี่ย
เออ
ไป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 ขอซะเนี่ยน้ำหวานเนี่ยเจ้าเขาได้เอาเหล็กขายเลยไปไป
เขาสิขายเลทแล้วไปอยู่หมองไหม
เอออยู่ไหมซะเด้อ
ไป เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งของแท้เด้พี่น้องเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เดี๋ยวหัวบักใหญ่
หัวคนเลย
หัวบักใหญ่เด้เพิ่น
หัวคนแบบยังไง